แม่ออกเฮ็ดกับข้าวไปถ่าย ไปเบิ่งกันนะ หอมแล้ว หอมแล้ว นี่ ถ่ายมาพร้อมเลย หอมคัก หอมคักพี่น้อง ขอถ่ายหน่อยครับ มันหอมคักเด้ หอมเกียงเครื่องเทศอะ จัดเลยครับ นี่ <laughs> อันนี้ของที่เตรียมไว้ พี่น้อง หมากอิหยังเนี่ย หมาก
บวบงู
หมากบวบงู มะแตง แล้วก็ผัก โอ้โห ผักนี่เป็นหม้อเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้งเครื่องทั้งหยังเต็มเรียบร้อยแล้วครับ เอา จัดเลยครับ อยู่พี้ดอก สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แม่บ้านเฮ็ดแซ่บๆ คันอันนี้คือเข้าทางมันเลยครับพี่น้อง แม่บ้านสุดยอดเลยฝีมือ คันเฮ็ดอันนี้นะ คันเฮ็ดอ่อมนะ เบิดเท่านั้นนะครับ เพิ่นอ่อมนะ หอมมาแต่พู้น พ่อใหญ่อยู่ทางนอกพู้นเด้ พ่อใหญ่สิกิน พอแล่นเข้ามา หิวข้าวนำแล้ววะพี่น้อง <laughs> ความหมายมันก็คือการหิวข้าวนี่แหละครับ ตอนแรกว่าสิถ่ายตอนเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมหยังแล้ว มันฮ้อนหลายก็เลยไปเฮ็ดอิหยังหลังบ้านก่อน เทิงถ่ายน้ำปลา เทิงหดต้นไม้ หดต้นม่วง ต้นไอ้นั่นน่ะ ผัก ไอ้พวกสะระแหน่ โหระพาอยู่หลังบ้าน กับต้นกระท่อม ต้นม่วง ต้นหยังนำหลายอย่างครับ อัญชันนำ เขาเจ้านั่นไมค์กันอยู่ข้างนอก ตึมๆ อยู่งานบวช ขนาดบวชแล้วเลยเด้ <laughs> โอ้ มื้ออื่นเขาเจ้าทำบุญตักบาตรนำติเพิ่น เขาเจ้าแจกเสื้อเป็นชุดสีแดง อันเสื้อที่เขาเห็นแจกแน่กันนี่แหละดี ดี แต่ว่าเจ้าของใส่บ่ได้เนาะ มันน้อยเนาะ ผ้ามันดีนะ ผ้าอิหยังก็ FBT ฮะ นี่ไอ้ของไอ้หลานเจ้าของนะ ดีเลย ที่บ้านนั่นนี่ ที่จะบวชว่าหั่นนะ เออ ผ้ามันดีเด้ ผ้าดีเด้ที่มัน คอปกอีกต่างหาก เออ จะลงทุนคักอยู่ ซุมนี้เป็นผ้า เป็นเสื้อแดงธรรมดา บ่มีหยัง บ่มีปัก บ่มีหยังเลย เขานะ เขาเฮ็ดนี่ เขาสิเอาเสื้อพวกยี่ห้อดีๆ เลย เขาเฮ็ดเป็นคอปกอย่างดี เบิ่ง หอม ปาดไฟแฮงโพดบ่มี ลดไฟลงอีกหน่อยนะ เออ 3 นาทีกว่าแล้วครับ เอาจัก 3 ครึ่ง
5 นาที
เอาจัก 3 ครึ่งนะ 3 หรือ 4 เบรกไว้จักหน่อยเลย ถึงขั้นตอนใส่ผักเลยเด้อพี่น้อง ผักนี่ สมุนไพรล้วนๆ เลยพี่น้องนี่ มีอิหยังก่อ อิหยังนี่พี่
ชีลาว โหระพา
ชีลาว โหระพา แล้วก็หอม ผักอิหยังอีก ตะไคร้เนาะ แล้วก็อิหยังนะวะ แต่ว่าใส่หลายอีหลีเด้ ให้มันยุบลง แต่ว่าแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นมักใส่ผักหลายๆ เนี่ย มีหอม มีหอมแดง มีหอมสด พ่อใหญ่มักกินแต่ผักนี่ สมุนไพรนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ช่วงนี้ผักเขียวนี่มีวิตามิน โอเค โอ้ย 4 นาทีกว่าแล้วพี่น้อง โอเคเนาะ โอเคครับ เจอกันตอนรับประทานนะครับ สวัสดีครับ